กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคล ผ่านทางช่องจาม .com วันนี้จะมาพูดประเด็นทางการเมืองซึ่งก็แน่นอนครับเกี่ยวข้องกับ การระบาดของโควิดทันทีที่เอาว่ามีกระแส ไม่เอานายกรัฐมนตรีพระราชทาน แล้วก็เกิดการคิด ปฏิติประต่อเรื่องราวว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะพ้นจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปแล้วหรือไม่เอาละมันก็มีคนที่ลุ้น กับคนที่ไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริงนะครับ ผมก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเพราะล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ ประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบ video conference เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการยืนยันด้วยภาพ ด้วยการทำงานว่าไม่ถอดใจ ไม่ลาออก แล้วจะอยู่อย่างน้อยๆจนครบเทอมอีกระยะเวลา1 ปีครึ่งแน่นอนนะครับ วันนี้การประชุมครม.มีเรื่องเยียวยาเพิ่มเติมหนึ่งในนั้นก็คือค่าเทอม และการเยียวยาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่กระทรวงศึกษาธิการจะเสนอ หัวละ 2,000 บาทเดี๋ยวมาลุ้นกัน และการขยายกรอบ การ เพิ่มหนี้ อีก 200,000 ล้านบาทก็อยู่ในกรอบวงเงินกู้ 500,000 ล้านบาท ไม่ได้เป็นการกู้เพิ่มนะครับแล้วก็ มีรายงานว่าเงินกู้1 ล้านล้านบาทที่กู้มาตั้งแต่การระบาดของโควิด ในช่วงแรกนั้น ได้หมดไปแล้วเอางี้ก็คือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปไหน เมื่อคืนนี้มีรายงานข่าวซึ่งก็คงจะเป็นทีมงานของนายกนั่นแหละ ส่งข้อมูลให้กับสื่อโดยใช้คำว่า ชายชาติทหาร ชายชาติทหาร ไม่มีวันทอดทิ้งประชาชน ไม่มีวันทอดทิ้งประชาชนนะครับ ก็เป็นวาทกรรมอวยพลเอกประยุทธ์นะว่า ไม่ออกวันนี้ก็ประชุมเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ข่าวที่พูดว่าจะเปลี่ยนตัวจะลาออกจะอะไรก็ตามแต่นะครับ ไม่เป็นความจริง และจริงๆถ้าไม่วิเคราะห์นะครับเอาแค่คำพูดของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขาก็พูดมาตลอดโพสต์มาโดยตลอดว่าจะชนะให้ได้ จะอยู่จนครบเทอม พูดมาโดยตลอดอันนี้ชัดเจนทีนี้ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เป็นทักษิณ72โทนี่27นะ ปรากฏว่าก็ออกมา แสดงทัศนะ ใน โอกาสวันคล้ายวันเกิดปีที่ 72 ก็มีอยู่2ประเด็นนะครับที่ผมเห็นว่าทักษิณก็ซัด เข้าไป ในประเด็นเลย นายกอะไรวะ work from home แล้วก็บอกว่าถ้าตัวเองเป็นนายกเนี่ยนะจะใส่ชุด PPE ลงไปบัญชาการดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้ว นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะมีความรู้สึกแล้วก็คิดเห็นอย่างไร แต่ใช้คำว่านายกอะไรวะ work from home นะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาอีกประเด็นหนึ่งบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย ล้าหลังเกินไป ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำในเวลาแบบนี้ ในสถานการณ์ใหม่แบบนี้ ในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตใหม่ แบบนี้ ก็เป็นคำพูดที่ทักษิณกระแทกเข้าไปส่วน ที่ว่าทักษิณจะกลับประเทศไทยในเร็วๆนี้ เอาตามกระบวนการเลยนะครับคือ พลเอกประยุทธ์จะพ้นจากนายกเอาตามกระบวนการก็แทบมองไม่เห็น คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ถ้าจะนอกรัฐธรรมนูญเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือการยึดอำนาจ หรือการรัฐประหารก็ต้องไปถามว่ากองทัพตอนนี้ใครจะมายึดอำนาจพลเอกประยุทธ์มีใคร ที่จะมีขีดความสามารถขนาดนั้นคำตอบก็คือไม่มี พอมาดูกลไกตามรัฐธรรมนูญ ก็ไม่มี จะลาออกจะยุบสภาเองก็ไม่มีทีนี้พอไปดูทักษิณ จะกลับมาประเทศเนี่ย ไปดูกลไกตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก็ไม่มี วันนี้มีข่าว พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ก็มีการพาดหัวลักษณะที่ทำให้มันไปเกี่ยวข้องกับชื่อของทักษิณยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีเพราะว่ายังไงเสียก็ต้องเป็นผู้ต้องขังอะ เอาขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะ ก็คือการจะได้รับพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษหรือลดหย่อนโทษก็ตามแต่ มันขีดเส้นใต้มันต้องเป็นผู้ต้องขังก็คือต้องเข้าคุกก่อน แน่นอนถ้าคุณทักษิณจะกลับมาก็ต้องเข้าคุก แล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ได้ออกมาแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคุณทักษิณไม่ได้มีคดีเดียว โอ้โหมีคดีเป็นหางว่าวเลยนะครับ แล้วก็ยังมีกรณีของการติดตามยึดทรัพย์อีก เพราะฉะนั้น ก็เป็นสถานการณ์ทางการเมืองภายใต้การต่อสู้ จากในและก็นอกประเทศ ส่วนแน่นอนครับพี่น้องคนไทยก็ รับกรรม ในความที่พลเอกประยุทธ์มีความดื้อ มีความ ทรนง มีความยึดติดอยู่กับ อำนาจของตนเอง วันนี้แทบไม่ต้องพูดเลยครับเรื่องคนติดเชื้อเรื่องความยากลำบากความทุกข์ยาก การจัดการปัญหาระบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เราประจักษ์พร้อมกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าหาเรื่องไปจับผิด แต่มันคือ ความจริงของระบบรัฐราชการ และพลเอกประยุทธ์ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะ พลเอกประยุทธ์เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบรัฐราชการรัฐราชการนั้นมีมาหลายสิบปีแล้ววันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่า มันไม่สอดคล้องกับการ เปลี่ยนแปลง และรับมือ ภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆของโลกใบนี้ ไม่สอดคล้องไม่ได้เกี่ยวกับพี่น้องข้าราชการนะครับมันเป็นระบบการทำงานของพวกท่าน ซึ่งผมก็เชื่อว่ามีข้าราชการหลายคนอยากที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่ได้ชอบ ระบบหรือวัฒนธรรม ของระบบราชการที่เป็นอยู่ ในปัจจุบันเสียทั้งหมด เราก็ได้แต่ เพ้อฝัน ว่าวันข้างหน้าจะมีใครที่จะสามารถเข้ามา ปฏิวัติ หรืออย่างต่ำๆก็ปฏิรูป ระบบรัฐราชการให้มันเป็นการบริหารงานในระบบสมัยใหม่ ที่พุ่งไปข้างหน้าดูแลประชาชนและพาประเทศชาติ ไปสู่ความเจริญงอกงาม นะวันนี้ก็มาเจอกันสั้นๆนะครับมาพูดเรื่องการเมืองว่าประยุทธ์ไม่ออกทักษิณก็ยังไม่ได้กลับ ชัดเจนนะครับชัดเจน ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะเพราะว่า เนี่ยวิเคราะห์จากพลเอกประยุทธ์มานั่งทำงานเนี่ย แกก็แสดงให้เห็นเลยว่านี่ไงทำงานอยู่ไง คือพักหลังแกก็ไม่พูดเยอะแล้วเพราะว่าพูดทีไรเป็นเรื่องทุกที นะเป็นคนที่ จัดการอารมณ์คำพูดคำจาและการเลือกใช้คำพูดในเวลาสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสอดคล้องสักเท่าไหร่เอานะครับก็ ไม่อยากให้เครียดกันช่วงนี้พี่น้องคนไทยก็ บางคนนะผมใช้เหมือนแม้กระทั่งผมบางครั้งก็ต้องแอบ ไปดูข่าวอย่างอื่น หรือว่าไปดูเปิดอินเทอร์เน็ตดูหนังดูอย่างอื่นบ้างอ่ะ คือบางครั้งจิตใจเรามันหดหู่นะเวลาเราเห็นข้อมูลข่าวอะไรเยอะแยะมากมายและช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอลิมปิก มีทัพนักกีฬาไทยนะครับไปเข้าแข่งขันเนี่ยหลายคน แล้วก็เพิ่งมีข่าวที่น่ายินดีน้องเทนนิส คว้าเหรียญทอง ให้กับทีมชาติไทยนะครับในกีฬาเทควันโดนะฮะ ซึ่ง การที่คนไทยพร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจไปเชียร์เนี่ยนะครับ ก็มีบริษัทบุญรอดก็ขอเชิญชวนคนไทยร่วมส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยที่ร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2020 ระหว่าง 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาและพาราลิมปิก 2020 วันที่ 29 สิงหาถึง 4 กันยาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดและในฐานะประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยบอกว่าผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนต้องการกำลังใจจากคนไทยเพราะทุกคนทุ่มเทฝึกซ้อมกันมานานตั้งใจสร้างความสำเร็จให้กับตนเองและคว้าชัยชนะเป็นของขวัญให้กับพี่น้องคนไทยร่วมภาคภูมิใจ แรงเชียร์และกำลังใจจากพวกเราจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากประกอบกับการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมในสนามเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทย ร่วมส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยคว้าเหรียญจากการแข่งขันทั้งสองรายการให้กับประเทศไทยให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้บริษัทบุญรอดได้การสนับสนุนสมาคมกีฬาต่างๆมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬากอล์ฟมวยสากลเทควันโด ยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยและยังสนับสนุนนักกีฬาคนพิการไทยทุกสมาคมตั้งแต่ปี 2548 รวมทั้งให้การสนับสนุนและ สนับสนุนสโมสรแบดมินตัน บ้านทองหยอดที่สร้างเมรัชนกอินทนนท์จนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว ซึ่งทางคุณจุตินันท์กล่าวโดยสรุปนะครับว่าบุญรอดเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการสร้างคนสร้างนักกีฬาให้ประสบความสำเร็จในระดับโลก เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ความสำเร็จของนักกีฬาเหล่านี้นอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยแล้วยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ๆมีพลังที่จะสานต่อสร้างความสำเร็จให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วย นี่ฮะ ผมเองและพี่น้องประชาชนหลายคนก็ พร้อมกันอยู่แล้วที่จะร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรา เพื่อคว้าชัยชนะและความสำเร็จกลับมาเป็น ขวัญ แล้วก็ความรู้สึก เชิงบวกเพิ่มพลังให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยในยามที่ต้องรับมือกับวิกฤตโควิดในครั้งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com แล้วค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ